บารัก โอบามา สีจิ้นผิง เทเรซา เมย์ ฟรองซัว ออลอง แองเกลา แมร์เคิล นเรนทรา โมดี เหล่านี้คือผู้นำและบุคคลสำคัญระดับโลกที่จะเข้าร่วมหารือปัญหาเศรษฐกิจในเวทีประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม G20 ที่ประเทศจีน ซึ่งรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจจีนมีความสำคัญมากขึ้น สวนทางกับเศรษฐกิจยุโรปและสหรัฐอเมริกาชะลอตัวลง จีนจึงกลายเป็นหัวเรือในการกระตุ้นเศรษฐกิจโลก ยิ่งช่วงที่ผ่านมาจากการลงประชามติของสหราชอาณาจักรออกจาก EU ก็ได้สร้างความกังวลและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างมาก ทว่าบทบาทของเวที G20 ในระยะหลังนั้นลดน้อยถอยลง ทั้งๆที่รวมชาติมหาอำนาจไว้จำนวนมาก นั่นคือมุมมองที่ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ อดีตเลขาธิการอาเซียน ผู้เชี่ยวชาญในเวทีต่างประเทศ ต้องการที่จะเห็นการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ และคอยดึงประเทศกำลังพัฒนาให้ก้าวไปพร้อมๆกัน
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องที่ จะต้อง เสริมสร้าง ความพร้อมในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของโลก G20 มีความสามารถในการดับไฟ ตอนที่เศรษฐกิจโลก ล้มลุกคลุกคลานเมื่อปี 2008 แล้วก็มีการรวบรวมทรัพยากร ใส่เข้าไปใน World Bank ใน Regional Banks สำหรับเป็นกองทุนในการพัฒนาในการกู้ สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในขณะนั้น แต่หลังจากนั้น G20 ไม่ค่อยมีอะไร ที่เห็นชัดว่าทำอะไร เพราะฉะนั้น นอกจาก ดับไฟแล้วเนี่ยมันต้องปลูกป่าด้วย หมายถึงว่าต้องมีมาตรการที่จะสร้าง ความพร้อมและความสามารถให้แต่ละเศรษฐกิจกลับมา สร้างสรรค์กันต่อกลับมา มี productivity ต่อ
เวทีนี้ไทยก็ได้รับคำเชิญจากรัฐบาลจีนให้เข้าร่วมด้วย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางเข้าร่วมในฐานะประธานกลุ่มประเทศพัฒนาหรือ G77 เพื่อนำข้อเสนอในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งเข้ากับแนวคิดของสหประชาชาติ ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมอาเซียนซัมมิตที่สปป.ลาว ซึ่งจะเป็นอีกชาติอาเซียนที่เข้าร่วมประชุมในฐานะประธานอาเซียนปีนี้ ความสัมพันธ์ไทยและจีนนั้นถือว่าดีขึ้นตามลำดับ เนื่องจากล่าสุดก็มีข่าวดีที่ครม.ได้เห็นชอบร่างกรอบความร่วมมือระหว่างสองชาติ ในการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง G20 คือกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ 19 ประเทศ มีทั้งกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำอย่างอังกฤษ สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส รัสเซีย อิตาลี ญี่ปุ่น กับประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ อย่างจีน อินเดีย เกาหลีใต้ และมีอินโดนีเซียนะครับเป็นสมาชิกจากอาเซียนเพียงชาติเดียว บวกกับอีกหนึ่งก็คือสหภาพยุโรปหรือ EU ขณะที่บรรยากาศในเมืองหางโจวเมืองเอกของมณฑลเจ้อเจียงซึ่งใช้ในการจัดการประชุมมีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด มีการปรับปรุงภูมิทัศน์การทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่สุดทั่วเมือง ซึ่งจีนตั้งเป้าจะให้เป็นเวทีประชุมสุดยอดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ในการรักษาและขยายสิทธิประโยชน์ของประเทศกำลังพัฒนาอื่นถึง 30 ประการ มีการพัฒนาการค้าเศรษฐกิจระหว่างประเทศและเศรษฐกิจสีเขียวและเพิ่มการลงทุนการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ซึ่งน่าจะทำให้ลดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนักจากกรณีพิพาททะเลจีนใต้ลงไปได้บ้าง รัฐภูมิ นินสิริ AEC Plus รายงาน